ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์นะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ 38-40 นิ้วนะคะ และเราก็จะพับครึ่งค่ะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมเหรียญค่ะไว้ใช้สำหรับใส่ในเหรียญโปรยทานนะคะ ด้านในค่ะ ค่ะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน 4 ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2นะคะ มาประกบกับเส้นที่ 1 ค่ะ และเส้นที่ 3 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 2 ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็หยิบเส้นที่ 4 ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วก็คล้องเส้นที่ 3 ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน 4โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐาน 8 ค่ะ ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด 4 เส้นค่ะ แต่เส้นที่ 4 นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐาน 8ค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 8 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะ หยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่ 2 ไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 1 ค่ะ และเส้นที่ 3 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นที่ 4 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 3 ค่ะ และเส้นที่ 5 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 4 ค่ะจากนั้นเส้นที่อยู่ด้านบนจะมี 5 เส้นนะคะ หยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่ 2 ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และจากนั้นเมื่อประกบกัน 3 เส้นนะคะ เราจะสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ 5 เส้นค่ะ เราจะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่างนะคะ และเส้นที่ 2 ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และเส้นที่ 3 ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่ 2 ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และเส้นที่ 4 ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่ 3 ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และเส้นที่ 5 นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ และโผล่ในห่วงที่ 4 ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จากนั้นค่ะเราใช้มือด้านซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันเขาก็จะได้เป็นฐานลูกส้มค่ะ และจากนั้นนะคะเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะและเราก็จะทำการวางทับนะคะ ก่อนที่เราจะทำการวางทับนะคะเราก็ดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันให้เกิดความแน่นนะคะและจากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะเส้นใดก่อนก็ได้นะคะวางทับไปทางด้านหน้าค่ะโดยเราก็จะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณ3เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะและเส้นที่2เราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะวางทับไปเรื่อยๆค่ะจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นค่ะ ค่ะเมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นนะคะเราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่2ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่3ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะเมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะดึงริบบิ้นให้เกิดความแน่นค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะนำเหรียญที่เราเตรียมไว้ค่ะมาใส่ตรงกลางนะคะเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างได้เลยค่ะ ค่ะก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราใส่เหรียญโปรยทานแล้วนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะเหมือนเดิมค่ะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้สอดใต้เส้นนั้นโดยโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะและเส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอด ริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะและเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าโดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะประมาณนี้ค่ะและเราก็จะไล่สอดวนซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำกลีบตรงกลางนะคะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะพับเข้ามาด้านในค่ะจากนั้นเราจะนับไปทั้งหมด4เส้นนะคะจากเส้นที่เราหยิบค่ะแล้วก็ม้วนโค้งปลายเข้ามาด้านในค่ะแล้วก็สอดใต้ เส้นที่4ที่เรานับนะคะแล้วกลีบเขาจะโผล่ด้านหน้าของเส้นที่เราหยิบค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วก็จะได้ลักษณะกลีบประมาณนี้ค่ะ โอเคจากนั้นเส้นที่2นะคะเราก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือค่ะ เราก็จะนับไป4เส้นเหมือนเดิมค่ะจากเส้นที่เราหยิบนะคะหยิบเส้นที่2พับเข้ามาด้านในม้วนโค้งปลายเข้ามาด้านในค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่4นะคะหรือ เส้นที่4ค่ะแล้วก็จะโผล่ด้านหน้าของเส้นที่เราหยิบนะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ลักษณะเส้นที่2ประมาณนี้นะคะ ค่ะเมื่อได้เส้นที่2แล้วนะคะจากนั้นเส้นที่3ค่ะเราก็จะไล่ไปทางขวามือเหมือนเดิมค่ะหยิบเส้นที่3ขึ้นมาแล้วก็ม้วนหรือพับเข้ามาด้านในเหมือนเดิมค่ะแล้วก็นับไปจากเส้นที่เราหยิบค่ะ4เส้นนะคะแล้วก็ม้วนไปริบบิ้นเข้ามาด้านในแล้วก็สอดโผล่เว้นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะแล้วก็โผล่เส้นด้านหน้าที่เราหยิบนะคะถ้ากรณีสอดยากนะคะเราก็ใช้แหนบค่ะช่วยดึงก็ได้นะคะตามที่เราถนัดค่ะ โอเคเมื่อเราได้กลีบที่3แล้วนะคะเส้นที่4ค่ะเราก็จะไล่ไปทางขวามือเหมือนเดิมค่ะหยิบริบบิ้นเข้ามาพับเข้าไปด้านในม้วนปลายโค้งเข้ามาด้านในสอดนับไป4เส้นจากเส้นที่เราหยิบนะคะแล้วก็โผล่ด้านหน้าของเส้นที่เราหยิบค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบนะคะ จนครบทั้ง 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จัดกลีบแต่ละด้านเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบข้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องสอดกลีบริบบิ้นก่อนค่ะ โดยเราก็จะกลับนะคะ ด้านหลังขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ และเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือหรือขวามือก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดนะคะ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างอีกรอบค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านใน ใช้ปลายสอดนะคะ ห่วงด้านหน้าค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ค่ะ และเส้นถัดไปก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะ แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ โอเคค่ะ เรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ โผล่เว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ เราก็จะไล่สอดวนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามค่ะและจากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะเทคนิคในการตัดริบบิ้นนะคะเราก็จะตัดออกทั้งหมด8ด้านค่ะ โอเคค่ะเราก็ตัดให้พอดีนะคะกับ ขอบนะคะประมาณนี้ค่ะเราก็จะไล่ตัดให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่ตัดเส้นที่เหลือออกนะคะเราก็ได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบด้วยนะคะจากนั้นค่ะฝากเทคนิคนะคะมือใหม่หัดทำด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ